สวัสดีครับ ช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนล ขอเสนอ
สวัสดีครับ มาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้มาไกลครับ มาจิบกาแฟอร่อยๆที่อำเภอพยัคฆภูมิสัยจังหวัดมหาสารคามมาทำภารกิจส่วนตัวครับ ก็เลยมาเก็บภาพสวยๆจิบกาแฟอร่อยๆครับ
กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ
นี่คือจุดเช็คอินของร้านกาแฟนะครับ และนี่คือสัญลักษณ์ของอำเภอพยัคฆภูมินะครับ ก็คือเสือนะครับ คำว่าพยัคฆ์ก็คือแปลว่าเสือครับ ภูมิก็คือดินแดนนะครับ พิสัยก็คือขอบเขต รวมกันแล้วก็คือดินแดนของเสือนะครับ นี่คือสัญลักษณ์ของอำเภอนะครับ ก็เป็นจุดเช็คอินที่ทุกคนผ่านไปผ่านมาต้องมาถ่ายรูปนะครับ เช็คอิน ร้านกาแฟแห่งนี้นะครับ สวยงามครับ น่าที่จะแวะเข้ามา จิบกาแฟอร่อยๆ แล้วก็ถ่ายรูป
ไอเดียที่เข้าท่าสวยงามจริงๆครับ น่าถ่ายรูปครับ อย่าลืมนะครับปั๊มคาวเทคอยู่ที่อำเภอพยัคฆภูมิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ มาอย่าลืมแวะมาอุดหนุนเขาหน่อยนะครับ ซุ้มกาแฟจัดได้สวยงามมากครับเข้า มาเที่ยวชมนะครับ มุมถ่ายรูปก็เข้าท่าดีครับ
เกษตรในรั้วบ้านก็เอาซะหน่อยครับ เก๊กรอหน้าซุ้มกาแฟนะครับ ก็ดู เป็นบรรยากาศเช้าๆที่ หน้าพิรมนะครับ กินกาแฟ เช็คอินกับจุดที่สวยๆอย่างนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ผ่านไปผ่านมานะครับ ปั๊มคลาวเทคที่อำเภอ พยัคฆภูมิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ แวะมาอุดหนุนเขาหน่อยนะครับ ที่สะดุดตาอีกอย่างหนึ่งก็คือต้นโพบอนไซขนาดใหญ่ที่อยู่หน้าร้านกาแฟนะครับ ปลูกได้สวยงามและก็อลังการดีมากครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ